สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ เช้านี้จะพามาดูต้นพยุงไหหลำนะครับ พยุงเวียดนาม พยุงไหหลำที่เรา สั่งซื้อ เมล็ดมาปลูกแล้วก็ ปลูกเจริญเติบโตขึ้นมา แล้วก็มันมีกิ่งก้านสาขาที่เยอะนะครับ แตกแขนงออกมา เราก็เลยทำการตอนนะครับ ตอนแล้วทำการมาปลูกนะครับ ที่เห็นด้านหน้านี้เป็นต้นที่ นำมาจากกิ่งตอนนะครับ ปลูกแค่1 ปีนะครับ ปลูกให้เทวดาเลี้ยงนะครับ ไม่มีระบบ ก็มีระบบน้ำให้นะครับ โทษที มีระบบน้ำ นะครับ หลังๆมีระบบน้ำมา ก็มาดูความโตนะครับ ความโตก็ 2 นิ้วนะครับผม 2 นิ้วนะครับ ถือว่า ต้นสวยนะครับ ต้นได้สวย ตอนผมเอามาก็กิ่งเท่านี้นะครับ กิ่งประมาณนี้ ผมก็เลยมีแนวคิดว่าจะทำการตอน นะครับ เพราะว่าถ้าตอนแล้วมันได้คุณภาพไม้ ที่ดีหรือว่ามันโตเร็วเนี่ย นะก็น่าจะโอเค เพราะว่าเราไม่ได้มองว่าต้องขายอย่างเดียวนะครับ เรามองว่าทำยังไงก็ได้ที่ให้ต้นไม้มันโต ซึ่งในระบบนี้ถ้าเกิดเราเอาไปขายเป็นตัวเงินนะครับ เขาก็จะไม่วอรี่เรื่อง ระบบรากเท่าไหร่ เพราะว่า เราตอนมันไม่มีรากแก้วนะครับ เพราะเขาขุดทั้งเง่า มันน่าจะขุดง่ายนะ ผมคิดว่านะครับ ผมก็ตอนไว้กิ่งเสียดายนะครับ ถ้าเกิดเรามาตัดกิ่งทิ้งเนี่ยกิ่งนี้ทิ้ง กิ่งนี้ทิ้ง กิ่งนี้ทิ้ง กิ่ง โอ้โห เสียดายนะครับ ถ้าเกิดเราตอนเอาไปปลูกแล้ว หนึ่งสิ่งที่ได้เลยก็คือหนึ่งความเขียวความสวยงามระบบนิเวศได้มาอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งถ้ามันมีแก่นเข้าแก่นจริงๆนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่วิเศษมากนะครับ เราไม่ต้องสูญเสีย กิ่งไม้โดยเปล่าประโยชน์นะครับ ผมก็มองคุณค่าในด้านนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครมีก็ลองดูนะครับ ไม่เสียหลาย ผมเคยดูคลิปหนึ่งของคนหนึ่งนะครับ ที่เขา ตัดกิ่งไปชำตัวนั้นเป็นพยุงไทย ก็ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ เห็นเขาเงียบไป หรือ ระบบมันตัดผมออก ผมก็กดติดตามอยู่แต่ไม่เจอนะครับคลิปนั้น ก็ลองมาชมคลิปนี้ดูนะครับ เป็นการวิเคราะห์ตัดสินใจนะครับ เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ เป็นตัวเลือกช้อยตัวเลือกของชาวเกษตรนะครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม ปลูกผสมผสานดีที่สุดนะครับผมลดการซื้อลดการ ใช้เงินนะครับผม ก็สำหรับสวนเกษตรพอเพียง วิถีธรรมชาตินะครับแปลงที่2แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ พยุงดูครับสวยงามมากเลย ปลูกเป็นความร่มรื่นนะครับเป็นระบบนิเวศความหลากหลายของธรรมชาตินะครับ ก่อนจบคลิปนี้จะให้ชมธรรมชาติ ริมขอบบ่อนะครับที่เราได้ ขุดบ่อไว้แล้วก็ปลูกต้นไม้โน่นข้างๆริมขอบน้ำก็มีต้น มะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีก็เยอะ ฝั่งนู้นก็มี กอไผ่นะครับจะทำอุโมงค์ไม้ไผ่ นะครับตรงนี้ก็เป็นหญ้าสวยๆนะครับหญ้าเลี้ยงวัวหญ้า จักรพรรดินะครับหญ้าจักรพรรดิ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ